จิตที่สามารถปิดอบายภูมิขั้นต้นได้นั้น แบ่งออกเป็นสองประเภทแต่มีสามลักษณะ โดยประเภทของจิตที่ผ่านเวทนากายมีสองลักษณะดังนี้ ลักษณะที่เวทนากายดับพรึบลงเอง เกิดญาณเห็นหัวใจของตนเองอย่างน่าอัศจรรย์ ลักษณะที่เวทนากายไม่ดับแต่ด้วยเวทนาที่กล้าแข็ง ทำให้กายจนถึงกับสะดุ้งเฮือกขึ้นเองอย่างรุนแรง ผู้ปฏิบัติที่ผ่านเวทนากายได้ท่านหนึ่งได้เล่าถึงอาการสะดุ้งเฮือกขึ้นเองอย่างรุนแรงว่ามีความรู้สึกคล้ายกับการดำน้ำลึกจนหมดลมหายใจ หากไม่รีบผลักตัวเองขึ้นมาเหนือน้ำทันทีก็จะขาดใจตายได้ ผู้หญิงที่ผ่านเวทนากายได้เล่าถึงความรู้สึกขณะที่ทนต่อสู้กับเวทนาว่า ความเจ็บปวดจากการคลอดบุตรในสมัยสาวๆนั้นหนักหนาสาหัสอยู่แล้ว และหากเด็กไม่คลอดออกมาความเจ็บปวดนั้น อาจทำให้เสียชีวิตได้ทั้งแม่และเด็กแต่เวทนากายนั้นเจ็บปวดทรมานยิ่งกว่า และเป็นการเจ็บปวดที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือหากไม่สามารถผ่านเวทนานั้นไปได้ก็มีแต่ตายเท่านั้น ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าที่ผ่านเวทนากายจนจิตถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า นิพพานนั้นอยู่ฟากตาย และฟากตายก็อยู่ที่การทนต่อสู้กับเวทนากายนี่แหละ เปรียบเสมือนการยอมตายไปพร้อมกับเวทนาที่ดับลงหรือการสะดุ้งเฮือกขึ้นเองอย่างรุนแรง เวทนากายขั้นสูงสุดจึงถูกเรียกว่าเวทนาใหญ่ หากใครสามารถผ่านเวทนาได้แล้วอย่างน้อยในชาตินี้จิตก็จะเข้าถึงอนาคามิบุคคลอย่างแน่นอน เพราะขั้นต่อไปคือการลดละความเพลิดเพลินในกามคุณห้า และหากในขณะปฏิบัติมีนิมิตบางอย่างปรากฏขึ้นให้จิตเห็นชาตินี้จิตก็จะบรรลุถึงนิพพานอย่างแน่นอน เพราะนิมิตนั้นคือภาวะที่เชื่อมโยงไปถึงการเสวยรสแห่งวิมุตติสุข หลังจากจิตบรรลุนิพพานแล้ว ผู้ปฏิบัติที่ผ่านทางเวทนากายเป็นผู้ที่ไม่มีสมาธิ ในระดับอรูปฌานเป็นพื้นฐานในการเจริญวิปัสสนา ในตำราเรียกว่าผู้เจริญวิปัสสนาล้วนๆ หรือประเภทวิปัสสนายานิก ประเภทนี้เมื่อความรู้สึกทางเวทนากาย หรือเวทนาจิตเกิดขึ้นจิตจะรับรู้อย่างเต็มร้อย เพราะไม่มีสมาธิเป็นตัวช่วยแบ่งเบาความรู้สึก ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือผู้เจริญวิปัสสนาในฌาน ซึ่งเรียกว่าประเภทสมถยานิก คือผู้ที่บรรลุถึงความว่างมาก่อน ซึ่งต้องเป็นความว่างที่เกิดขึ้นเองเท่านั้น จึงจะเรียกว่าเป็นการเจริญวิปัสสนาในฌานประเภทนี้ หากนั่งในท่าสมาธินานๆ จะมีแค่เวทนาเล็กน้อย แต่จะไม่มีเวทนากายใหญ่เกิดขึ้น แม้หากเวทนาจิตเกิดขึ้นก็จะเบาเพราะมีความว่าง ซึ่งเป็นตัวสมาธิช่วยแบ่งรับความรู้สึก